คุณรู้ไหมคุณรัชนกเวลาผมเห็นคุณแล้วผมอดนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เขาไม่มีตำแหน่งเหมือนคุณนะแต่คุณภาพของเขาวุฒิภาวะของเขาคุณธรรมของเขาสูงส่งกว่าคุณมากมายคุณไอซ์เขาเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาไม่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามรัชกาลที่เก้าเหมือนที่คุณทำคนนั้นชื่อปนัดดาวงศ์ผู้ดีคุณบุ๋มไม่เคยคุณไปเช็คได้แกทำงานจริงๆมีคนบริจาคเข้าหาแกแกเอาเงินไปช่วยแกช่วยแบบเงียบๆมีปัญหาที่ไหนก็ไปคุณไอซ์เวลาเขายิงกันตายโหงในหาคนไทยตายทหารไทยตายผมยังไม่เคยเห็นหน้าพวกมึงเลยที่โผล่หน้าไปแล้วไปเยี่ยมทหารเพราะคุณทำไมคุณเกลียดทหารใช่หรือเปล่ารังสิมันต์โรมคุณก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่าพี่น้องชาวทหารครับที่ตายไปญาติพี่น้องรู้ด้วยไอ้พวกนี้เนี่ยคือพวกที่เกลียดพวกคุณคุณไอซ์รัชนกที่คุณด่าคุณกันเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมที่คุณด่าคุณโน่นเนี่ยแม่งพวกมึงสองคนเคยโผล่หน้าไปเปล่านอกจากไม่โผล่แล้วยังบ่อนทำลาย เซาะแซะ คนที่เขาตั้งใจทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับผมแล้วกันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆแต่ไม่รอบคอบบุ๋มปนัดดาทำไมคุณไม่หาเรื่องบุ๋มมั้งอะคุณไม่หาเรื่องบุ๋มเพราะคุณโยงบุ๋มให้คนอื่นไม่ได้นี่ใช่ไหมแต่คุณไปหาเรื่องกันจอมพลังเพราะคุณจับมือกับรังสิมันต์โรมเพื่อโยงกลับไปหาธรรมนัสถ้าอย่างนี้แล้วไอ้นายกรัฐมนตรีสีเทาอนุทินชาญวีรกุลที่ทำผิดกฎหมายหลายเรื่องทำไมคุณไม่เล่นงานเขาบ้างล่ะ